สวัสดีครับพบกับบ่าวมลฟาร์มครับ วันนี้เรามาพูดถึงว่ายางพาราครับเราปลูกหนึ่งครั้ง เราสามารถกรีดได้กี่ปีครับ โดยส่วนใหญ่ครับยางพาราที่เราปลูกเร็วครับ เราใช้ระยะเวลาในการปลูกประมาณแปดปีครับเราจึงเบิกกรีดครับ โดยวิธีการเบิกกรีดเราจะเบิกสามหน้าหรือสี่หน้าครับ ขึ้นอยู่กับความสมบูรณ์ของต้นยางครับถ้าเราเบิกสี่หน้าครับ เราก็สามารถกรีดได้นานกว่าเดิมอีก หกปีเจ็ดปีครับ แต่ถ้าเราเบิกสามหน้าเราก็กรีดได้น้อยลงมาครับ และก็มีอีกปัจจัยครับก็คือการกรีดครับ กรีดเปลือกหน้าหรือเปลือกบางครับอันนี้ก็มีผลสำคัญมากครับเป็นปัจจัยหลัก ในการที่ทำให้ยางพาราของเรากรีดได้มากกรีดได้น้อยครับ โดยยางต้นนี้ครับแปลงนี้ถังแปลงเลยครับ แปลงนี้ถังแปลงเราเบิกครับเราเบิกต้นเรบเราเบิกสีหน้าครับ เราเบิกสีหน้ารอบต้นเลยครับแบ่งเป็นสี่ส่วนเบิกสีหน้า ซึ่งเบิกสูงจากผืนดินวัดขึ้นแล้วครับผืนดินหนึ่งร้อยห้าสิบเซน โดยปกติหนึ่งปีเราจะกรีดยางหน้ายางลงประมาณห้าสิบเซนครับเท่ากับหนึ่งหน้าเรากรีดได้สามปีครับ แล้วก็เราเบิกรอบต้นสี่หน้าครับทั้งหมดเท่ากับเรากรีดได้สิบสองปีในเปลือกเละ พอเปลือกสีซองก็เมื่อกันครับ ก็เรากรีดได้อีกสิบสองปีรวมเป็นแล้วยี่สิบสี่ปีครับ แต่ถ้าแปลงใน เบิกสามหน้าครับเบิกสามหน้า เราก็กรีดได้ไม่ถึงยี่สิบสี่ปีครับ ก็กรีดได้หน้าละสามปีสาม สาม เก้า เก้าปีเปลือกแรกเปลือกสองอีกเก้าปีก็รวมแล้วเป็นสิบแปดปีครับรอบต้น หลังจากกรีดเปลือกแรกหมดเราก็ขึ้นหน้าบุญครับขึ้นหน้าบุญต่อดำ ต่อดำขึ้นหน้าบุญที่ผลที่เรากรีดไว้แล้วครับ โดยส่วนใหญ่ หนึ่งหน้าจะกรีดได้ประมาณปีครึ่งครับ รอบต้นถ้าเบิกสี่หน้าเราก็กรีดได้ประมาณหกปีครับ แต่ถ้าเบิกสามหน้าเรากรีดได้ประมาณสี่ปีสี่ปีครึ่งครับ ดังนั้นเราเบิกกรีดสี่หน้า รวมทั้งเปลือกเรเปลือกซ่องแล้วขึ้นหน้าบุญครับเรากรีดได้ประมาณสามสิบปีครับ แต่ถ้าเราเบิกรอบต้นสามหน้า ทั้งเปลือกเรเปลือกซ่องขึ้นบนครับเรากรีดได้ประมาณยี่สิบเอ็ดปีถึงยี่สิบสองปีครับ แต่เมื่อที่บอกครับอยู่กับการกรีดและการดูแลรักษาครับว่าจะกรีดได้นานแบบนี้หรือไม่ครับ พอรวมอายุของต้นยางครับที่เรากรีดทั้งหมดกับก่อนปลูกก่อนกรีดครับก่อนกรีดก็ใช้เวลาแปดปี หลังกรีดเบอร์สามหน้าก็ใช้เวลากรีดประมาณยี่สิบสองปี ก็รวมอายุต้นยางแล้วประมาณสามสิบปีครับต่อหนึ่งต้น รวมตั้งแต่การปลูกยันโคนครับแต่ถ้าเราเบิกสีหน้าครับ ก็เรากรีดได้สามสิบปี บวกกับอายุยางก่อนกรีดแปดปี ก็เท่ากับยางมีอายุประมาณ สามสิบแปดปีครับเราจึงจะโค่น คลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ครับถ้าเคยชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ